ครับสวัสดีครับพี่น้องที่ติดตามเพจข่าว Kon Surin Tamdee วันนี้ทีมงานเพจข่าว Kon Surin Tamdee ก็ได้เดินทางไปต้อนรับพี่น้องมาจากเสียมเรียบ แล้วท่านก็จะเดินทางไปต่อกฐินที่อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์วันนี้ทีมงานเพจข่าว Kon Surin Tamdee เราก็ได้เดินทางจากช่องจอมมาบ้านหนองหลวงอำเภอบัวเชษ นะครับ อำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์วันนี้เราได้ทราบว่าตาไปจะได้จัดองค์กฐินอยู่ที่บ้านหนองหลวงตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษวันนี้เราก็ได้มาร่วมถ่ายทำตั้งองค์กฐินอันนี้กำลังเริ่มตั้งแล้วครับพี่น้องกำลังเริ่มตั้งองค์กฐินเดี๋ยวพี่น้องเราจะมาสัมภาษณ์ตาไป ในการทำองค์กฐินในวันนี้ที่จะไปทอดเชิญครับหลวงตา
ครับสวัสดีครับ พี่น้องที่รัก ก็กฐินในครั้งนี้เนี่ย ผมเนี่ยได้เป็นประธานอุปถัมภ์ เพื่อจะหาเงินไป สมทบทุนบูรณะปฏิสังขาร โบสถ์หลังเก่า ของวัดบ้านระเบาะตำบลตะเคียนราม อำเภอภูสิงห์จังหวัดสุรินทร์จังหวัดศรีสะเกษครับขอโทษ ก็ เป็นกฐินสามัคคี ก็เชิญชวน ลูกศิษย์ลูกหาแล้วก็พรรคพวก แล้วก็ FC ของ หนังกลางแปลง LT ภาพยนตร์หรือหลวงตาภาพยนตร์นะครับ ลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายที่เห็นใน Facebook คนข่าวสุรินทร์ทำคนข่าวสุรินทร์ทำดีนะครับ งั้นกฐินเราก็เพิ่งจะเริ่มตั้ง พรุ่งนี้เราก็จะแห่ไปสมโภชที่ บ้านวัดบ้านระเบาะตำบลตะเคียนรามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ นะครับ เพื่อหาเงิน บูรณะสมทบบูรณะปฏิสังขรณ์ หลังคาอุโบสถ ของวัดระเบาะนะครับที่สร้างมา50 กว่าปีแล้ว สมัยก่อนมันเป็น ไม้ แล้วก็เกิดการ ชำรุดนะครับเพราะมันนาน ทางวัดก็จะบูรณะใหม่ นั้นเลยเชิญชวนนะครับ เราทอดถวายวันที่ 23 เดือนพฤศจิกายนนะครับที่วัดระเบาะตำบลตะเคียนรามอำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษ แต่เราก็มีกองกฐินไปร่วม อีกกองหนึ่งนะครับคือกฐินสามัคคีโดยผมเป็นประธานอุปถัมภ์นะครับ เพราะฉะนั้นถึงเรียนเชิญ
พี่น้องทั่วโลก
ญาติบุญนะครับทั้งหลายทั่วโลกไม่ว่าไทยกัมพูชาหรือลาวถ้าท่าน
ทั่วโลกครับ
อยากอนุโมทนาบุญก็ผ่าน Facebook คนสุรินทร์ทำข่าวได้ครับ เพราะว่าหมายเลขบัญชีอยู่ในนั้นเลย
ครับอยู่ใน ที่เราได้ถ่ายทำแล้วก็จะอยู่ใน Facebook นะฮะ Facebook คนสุรินทร์ทำดี พี่น้องเราสายบุญ เสียเงาะเสียทุเรียนนะ ชอบสายบุญวันนี้คนสุรินทร์ทำดีเชิญชวนพี่น้องจันทบุรีที่เคยร่วมบุญกัน
โดยอาจารย์ไปนะครับ สำนักปราสาทมหาพุทธเทวสมุทรสาคร แล้วก็สำนักงานหนังกลางแปลง LT ภาพยนตร์นะครับอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ ในงานร่วมสมทบกฐินในครั้งนี้ก็โดยผมเป็นประธานอุปถัมภ์ขอกราบอนุโมทนาบุญและเชิญชวนนะครับ ที่ Facebook คนสุรินทร์ทำดีครับขอบคุณครับ
ครับผม ครับพี่น้องครับ พี่น้องต้องการทำบุญสายบุญต่างๆนะ อยู่ในเพจคนสุรินทร์ทำดีพี่น้องมีบัญชี ถูกต้องนะครับพี่น้องเข้าดูร่วมบุญด้วยกันผ่านมาเลยครับแอปธนาคารผ่านโทรศัพท์ร่วมบุญด้วยกันได้หมด
ก็
นะครับอย่าลืม
สามารถไปขอใบโมทนาบัตรที่วัดได้
ครับ
ถ้าบูชาทำบุญร่วมลดภาษี
พี่น้องลดภาษี ลดหย่อนภาษีได้พี่น้องร่วมบุญ
ถ้าทำบุญ
มาขอใบโมทนาที่จะเอากลับ
กองละ 1,100 หรือ500ขึ้นไปนะครับ
ครับผม เดี๋ยวพี่น้องติดตามในเพจ ข่าวคนสุรินทร์ทำดีวันนี้เราเป็นจิตอาสามาร่วมบุญกับตาไปที่บ้านหนองหลวงตำบลอาโพนอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์พี่น้องจะได้บุญได้กุศลด้วยกันวันนี้ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีก็ได้ถ่ายทำให้ตาไปเป็นที่เรียบร้อยเชิญร่วมบุญพี่น้องเชิญครับร่วมบุญด้วยกันนะครับร่วมบุญนะบุญครั้งนี้พี่น้องนะครับนานๆกว่าเราจะได้มาจัดตั้งองค์กฐินนะกำลังตั้งนะกำลังเริ่มตั้งเดี๋ยวอีกหน่อยเย็นนี้ก็น่าจะท่วมนะจะท่วมครับวันนี้ทีมงานเพจข่าวคนสุรินทร์ทำดีก็จบในการรายงานเดี๋ยวโอกาสหน้าเราจะติดตาม งานต่างๆของตาไปของบ้านหนองหลวงต่อไปขอสวัสดีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
โอเค โอ้ แล้วทำไมโรงพักลงมา
อ๋อพอดีเมื่อเช้าเลยเอาไปประกาศก่อน
ครับ รู้สึกผู้กำกับอยู่กรุงเทพแล้วนี่ เห็นว่าจะกลับพรุ่งนี้เลย22
ตัวละ
ไปก็ไม่เจอผู้กำกับ
มีตัวใหญ่มีตัวเล็ก
มี
ทุกไซส์ค่ะ
ยกไปช่วยทำบุญตัวหนึ่ง
จะตัวหนึ่งมันเป็นไรก็ได้เหมือนกัน
ได้อาจารย์เนี่ยได้อีกตัวหนึ่งไหนเอามาสองตัวป่ะ
เดี๋ยวจะเอาเบอร์ L มีไหมอาจารย์
นี่ค่ะเบอร์ L
มี L ใหญ่ เบอร์ M เนาะ
XL เหรอ XL
เอามาทุกไซส์เลยเอามาเอามาให้แกดู
ไม่ ว่า ผม จะใส่ตัวประมาณเบอร์ M หรือเบอร์ L แบบนี้แต่มันใหญ่เกินไปมันก็
เบอร์ M
นี่ L นี่แหละ L
ครับตอนนี้ก็พี่น้องครับกำลังจะทยอย
นี่พอดีกับยศ เดี๋ยวลองดูก่อนว่า
มาร่วมบุญนะมาร่วมบุญตอนนี้ก็
L ได้อยู่
เอาสิ่งของมาให้
ได้อยู่ได้
พวกพี่น้องนะเสื้อสวยๆนะครับ ก็เอามาเพื่อที่จะได้ใส่ร่วมบุญกัน
สุรินทร์ทำดีโปรโมท
นะครับ ตอนนี้เราก็
แล้วก็ตอนนี้ก็ทาง
250 บาท
เด็กนักเรียนนะ โรงเรียนทับทิมสยาม 04 เมื่อครั้งหนึ่งก็เราไปก็เคยช่วย สมทบ ไปแข่ง robot ที่สิงคโปร์ นะเป็นแชมป์อันดับหนึ่งของเมืองไทย แล้วตอนนี้ก็จะไปแข่ง robot ที่เกาหลี น่าจะวันที่ 1 ถึงวันที่ 10 เดือนธันวาเนี้ย ก็ จะช่วยโดยคณะอาจารย์นะครูอาจารย์ก็ทำเสื้อขึ้นมานะเพื่อหาเงินหารายได้เป็นค่าบินให้ น้องๆนักเรียนที่จะไปแข่ง robot ที่ เกาหลีใต้นะครับเกาหลีมันมีสองเกาหลีเดี๋ยวไม่เข้าใจผิดเกาหลีใต้ แล้วก็ตอนนี้ยังขาดทุนทรัพย์ยังขาดงบประมาณยังขาดเงิน ก็ต่อไปก็จะช่วยเหมือนกันช่วย ซื้อเสื้อ
ช่วยอุดหนุนเสื้อนะคะตัวละ 250 บาท
ที่ช่วยอุดหนุนเสื้อ
ใครสนใจติดต่อทางเพจสุรินทร์คนทำดีได้นะคะ
คนสุรินทร์ทำดีได้แล้วก็ยิงมาตรงที่โรงเรียน
ค่ะ
ทับทิมสยาม
ทับทิมสยาม 04
04 ในพระอุปถัมภ์ใช่ไหม
ใช่
ใช่ <coughs> ทับทิมสยาม 04 นะครับ
มีเบอร์โทรไหมคะคุณครูฝากติดต่อ
แล้วก็ถ้าจะติดต่อก็ผ่านคุณครูเบอร์โทรศัพท์
เบอร์
บอกเลย
0986372889 ค่ะ
ทวนครับทวน
0986372889 ค่ะ
โรงเรียน
โรงเรียนมัธยมทับทิมสยาม 04 ในพระอุปถัมภ์ค่ะ
อำเภอ
อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
โอเคครับ
เพื่อหาทุนนะครับให้ย้ำนะครับย้ำเพื่อหาทุนให้น้องๆนักเรียนที่มีความสามารถ <coughs> ไปแข่ง หุ่นยนต์นะครับ robot ที่ ประเทศเกาหลีใต้นะครับก่อนหน้านี้ ผมตาไปนี่เคยช่วยไปครั้งหนึ่งไปแข่งที่สิงคโปร์นะครับ
ไซส์ M มีไหม
หลายปีแล้ว
ไซส์ M
งวดนี้ก็ไปแข่งที่เกาหลีอีก
ไซส์ M มีไหมจ๊ะไซส์
ได้เป็นตัวเลือกไปอีกนะครับเป็นแชมป์
M
เพราะฉะนั้น แฟนเพจของ
คน
คนข่าวสุรินทร์ทำดี นะครับก็สามารถผ่านคนข่าวสุรินทร์ทำดีและตามเบอร์โทรศัพท์ของโรงเรียนนะครับของคณะอาจารย์นะครับวันนี้ก็ทำเสื้อมานะครับเพื่อ ให้พี่น้องร่วมซื้อร่วมอุดหนุนเพื่อเอาเงินหักค่าเสื้อเสร็จเหลือส่วนหนึ่งก็เป็นกองทุนให้น้องๆและคณะอาจารย์นะครับบินไปประเทศเกาหลีใต้ น่าจะเดือนธันวา1ถึงวันที่10นะครับเสื้อตัวละ
250 บาท
250 บาท
250 บาทครับมีทุกไซส์ และทางโรงเรียนทำมา500ตัวนะครับเพื่อ หาเป็นกองทุนนะครับให้น้องๆที่มีความสามารถไปแข่งหุ่นยนต์กันนะครับ เกาหลีใต้1 ถึง 10นี่นะครับ
อาจารย์อีกท่านเบอร์โทรอะไรครับ
ค่ะ 0619349656 ค่ะ
ทวนอีกครั้ง
0619349656 ค่ะ
เป็นเบอร์ของท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนทับทิมสยาม
04 ใน
04 ในพระอุปถัมภ์นะครับ คือจริงๆแล้วเด็กโรงเรียนนี้เนี่ยโรงเรียนชายแดนธุรกันดารนะครับแต่ มีน้องๆนักเรียนมีความสามารถ ทำซอฟต์แวร์ทำอะไรเองนะครับที่ไปแข่งหุ่นยนต์เนี่ย ครั้งหนึ่งไปแข่งที่สิงคโปร์ก็ชนะครั้งนี้ก็เป็นตัวเลือกอีกให้ไปอีกที่ประเทศเกาหลีใต้นะครับในเดือนธันวา เพราะฉะนั้น FC หรือพี่น้องใจบุญนะครับอยากช่วยลูกหลานอยากช่วยเด็กนักเรียนโรงเรียนทับทิมสยาม 04 นั้นก็สามารถผ่านมาตามเบอร์ท่านรองผู้อำนวยการและเบอร์ท่านอาจารย์พร
หรือผ่านหลวงตาก็ได้เป็นสะพานบุญ
แล้ว
ผ่านตาก็ได้เป็นสะพานบุญ
ก็มาที่ผมอาจารย์ไปก็ได้นะครับสำนักประสาทมหาพุทธเทวะสมุทรสาคร
ค่ะ
เงินทุกบาททุกสตังค์นะครับ
ถึงมือ
แล้วก็ถึงมือด้วยนะครับถึง
น้องๆ
น้องๆทั้งหมด
ค่ะ
และทราบมาว่ามีใบ
อนุโมทนา
อนุโม
อนุโมทนาบัตรไปลดหย่อนภาษีได้นะครับ
ภาษีได้ ค่ะ
ขอความค่ามีพี่น้องมีจิตอนุโมทนาบุญก็ ผ่านมาได้ครับใน Kon Surin Tamdee นะครับ หรือ ครับผมก็ได้อาจารย์ไปนะครับสำนักปราสาทมหาพุทธเทวสมุทรสาคร หรือสำนักงานหนังกลางแปลง LT ภาพยนตร์ หรือ FC ของ LT ภาพยนตร์อยากได้เสื้อเพื่อช่วยตัวน้องๆนะครับ มีอยู่จำนวนจำกัดนะครับ
ติดต่อ
ตอนนี้ตัวละ 250 บาท นะครับ ถ้า FC ทั้งหลายเห็นแล้วก็
สนใจอยากช่วยเหลือน้องๆนะคะ
อยากช่วยเหลือน้องๆก็ผ่านมานะครับ
ติดต่อเบอร์ของผ่าน LT ได้เลยนะคะ
ครับผ่าน
ยินดีเป็นสะพานบุญร่วมช่วยน้องค่ะ
Facebook ของ LT ได้ครับ
ค่ะ
กับ Kon Surin Tamdee นะครับคน Facebook คนทำข่าว Kon Surin Tamdee ได้ครับ
ค่ะ
เงินทุกบาททุกสตางค์นั้นสามารถ ตรวจสอบได้และถึงคณะครูอาจารย์ทั้งหมด นะครับ แล้วก็ มีใบ
อนุโมทนาบุญ
อนุโมทนาบัตรให้ด้วย
บัตร ลดหย่อนภาษี
ลดหย่อนภาษีได้นะครับ
ค่ะ
เป็นโรงเรียนชายแดนกราบขอบพระคุณมากครับ
ถ้าโรงเรียนมันจะได้เป็นสองเท่า